ถามว่าเอ๊ะหวยเนี่ยมันเฉพาะคนไทยคู่กับคนไทยมาตลอดไหม ผมว่าไม่ครับ เพราะว่าหลายประเทศอ้าวหลายคนอย่าว่าแต่แบบว่าทุกวันที่1วันที่16เลยค่ะ คือทุกวันยังได้เลยค่ะหวยอะไรหวยอะไร หวยอะไรหวยประเทศเพื่อนบ้านหวยอะไร
หวยลาว
หวยลาวหวยยังอีก
หวยกัมพูชา
เวียดนามกัมพูชามีหมดเลยครับผมว่าน่าจะมีเกือบทุกประเทศเลยนะแต่ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาเขามีอะไรนะ อะไรลอตโต้อะไรนะโอ้โหเป็นหมื่นเป็นหมื่นล้าน มันสะสมอะไรของเขาอ่ะโอ้คนถูกทีต้องใส่หน้ากากไปรับอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนชีวิตได้หลายคนแต่ว่าคนทั้งโลก 7,000 ล้านคนจะเปลี่ยนชีวิตด้วยหวยด้วยลอตเตอรี่ กี่คนนะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ 0.01% ใช่ไหมฮะ เอาคนไทยเราโอ้โหนานๆจะออกข่าวใช่ไหมหลังๆก็ชอบออกข่าวเนาะ คนถูกลอตเตอรี่ที่นั่นที่นี่นั่งรถไปมอบเองโอ้โหจ่ายนั่นโน่นนี่ให้มันก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยทำไมเขาถูกทำไมเขาถูกทำไมไม่ใช่เราเวลาฟังลอตเตอรี่มาเอางี้ก่อนนะฮะผมเคยไปรายการหนึ่งชื่อว่า แหมจะเอ่ยชื่อรายการเขาเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นคนจัดเกี่ยวกับวัยใสแล้วกันวัยใสใจสะอาดสมาร์ทแคมป์เนี่ยผมจะไม่กล้าพูดชื่อเต็มนะวัยใสใจสะอาดสมาร์ทแคมป์เต็มแล้วล่ะ เนี่ยเห็นไหมต้องมีที่กดเชื่อผมครั้งหน้าต้องมีที่กดนะวันเสาร์นี่เลยนะผมต้องมีปึ้งปังปุ้งปังต้องมีเป้าๆแล้วนะ ผมถามว่าข้างหลังเขาเขียนป้ายไงสปอนเซอร์ สลากกินแบ่งรัฐบาล ย้อนกลับไปชื่อโครงการนะวัยใสใจสะอาด สนับสนุนโดยสลากกินแบ่งผมก็เลยถามคนจัดงานว่าเอ๊ะทำไมสลากกินแบ่งมาสนับสนุนแบบวัยใสใจสะอาดล่ะครับ มันเป็นการพนันไม่ใช่เหรอ ใช่ครับตอนนั้นเป็นพระอาจารย์มันเป็นการพนันแต่เป็นการพนันอย่างอ่อน อ๋อแล้วมีไว้ทำไมเพื่อป้องกันการพนันอย่างแข็ง นี่ เหตุผลดีเหตุผลดีเหตุผลดีนะฮะตอนเป็นพระมีคนมาขอไหมแล้วให้ถูกไหมโอ้โหตบโต๊ะเจ็บ ดูถูกดูถูก พระเนี่ยกับหวยเนี่ยมันเหมือนเป็น สิ่งต้องห้าม ในทฤษฎี ในมโนคติ ในจินตนาการในความนับถือแต่ความเป็นจริงโอ้โห แค่พระตั้งนะโมเนี่ย ก็เป็นหวยแล้วนะฮะ แห่งคนอีสานเนาะแห่งตะขักเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทแทงซะนี่ทัศะยังฟังเป็นแทงซะเลย5 3 3เป็นไงล่ะหวยออกมาแล้วเป็นยังไง เยอะครับหรือแม้กระทั่งไปถวายน้ำชาพระอย่างเงี้ยคือพระท่านก็รู้แล้วเนาะโอ้เป็นเจ้าวาดบารมีมันเยอะ อะไรโยมก็ตีเป็นหวยยกไม้ยกมืออะไรพยายามจะไม่พูดไม่อะไร นั่งนิ่งเอ้าสงสัยหลวงพ่อคอแห้งมั้งเนี่ยทำไมไม่พูดไม่อะไรเลยกลัวเราตีเป็นหวย เอาหลวงพ่องั้นน้ำชาสักหน่อยแล้วกันน้ำชาสักหน่อยสมมติเป็นน้ำชาแล้วกัน ทันไหมเนี่ยทีมงานทำกราฟิกทันไหม เป็นน้ำชาเป็นกาลินน้ำชา วันนี้เพิ่งวันแรกนะรอทีมงานนิดนึงก็สปอนเซอร์เข้าได้นะ คิดว่าจะไม่ได้หวยแล้วหลวงพ่อก็พูดตามสัญชาตญาณของท่าน common sense พระก็มี โยมโยม ระวังหก ระวังหกเฮ้ย วิ่งหกไปเลยเพื่อนวิ่งหกไปเลยเพื่อนเป็นไง พระทำอะไรมันก็เป็นหวยหลวงพ่อพยอมบอกเห็นไหมเจริญพร ตอนที่เราไม่ดังโบกรถยังไงก็ไม่จอด พอเราดังแล้วมีชื่อเสียงแล้วแค่เราเดินเล่นหน้าวัด จอดรถหลวงพ่อจะไปไหนครับจะไปส่งครับหลวงพ่อดูสิ ตีเป็นหวยหมดขนาดอาตมาพระพยอมยังไม่รอดไปเข้าห้องน้ำ โยมตีหวยเป็น88อ่ะดูสิขนาดพระเข้าห้องน้ำตีเป็น88เนี่ยพระปัสสาวะนี่ตีเป็น444ประมาณนี้โยมนึกออกไหม หลังจากนั้นเจ้าวาดก็เลยพอละเดี๋ยวโดนแพรรี่ด่าเดี๋ยวหาว่าให้หวย นี่ไปโยงน้องทำไมอีกเนี่ยรายการแรกมันต้องเอ่ยแหละมันทำให้เราสึกไม่เกี่ยวสิบางคนชอบบอกว่าโทษแพรรี่ว่าผมสึกว่าแพรรี่เดี๋ยวเขาพูดประเด็นนั้นนะเอาประเด็นนี้ก่อน หลวงพ่อก็เลยไม่ให้หวยบ้าเอาพระป่ามาวัดวัดเดียว เพราะที่นี่ให้หวยแม่น พอเจ้าวาดไม่ให้ศีลไม่ให้พรนะโมตัสสะหา533ไม่มา ให้ผู้ช่วยเจ้าวาดแทนจะไปขังอะไรล่ะ เอ้าไหนบอกว่าเอาพระป่ามาวัดนี้แล้วหลวงพ่อจะบอกหวยไงทำแบบนี้ไม่รักษาคำพูดผมไม่มาแล้วนะปีหน้าเนี่ยพระป่าเนี่ย เอาเดือดร้อนวัดไปสิศาลายังไม่เสร็จ ไงดีก็เลยหลวงพ่อกำลังจะเดินมาส่งนู่นอยู่ตรงศาลาพอดีเลยนี่จะขึ้นรถบัสแล้วนะหลวงพ่อครับ งวดนี้อะไรหลวงพ่องวดนี้อะไรหลวงพ่อได้ยินก็อ๋อเอาอีกแล้ววนมาเรื่องนี้อีกแล้วก็เลยโบกมือ เฮ้ย ใกล้เคียงงวดที่แล้ว555บ้าหวยอารมณ์ดี555ไปซื้อปั๊บหวยออกมา10ก็ได้ออกประมาณเท่าไหร่ 15 นาฬิกาแล้วกันเนาะ เลขที่เข้า เลขที่ออกโอ้ นานเพราะทีอาจจะปูเร็วไปนิดนึงทีมงานวันแรกเพิ่งมาเจอกันอาจจะยังไม่โบ๊ะบะ เลขที่ออก784 784เอ้า ไม่เข้าเลย555 784คนละเรื่องเลยโทรหาหลวงพ่อเลยหลวงพ่อคะ อุตส่าห์พาพระป่ามาไม่เคยไปวัดอื่นเลยมาวัดนี้อยากให้ศาลาเสร็จ หวยแค่นี้ให้ไม่ได้เหรอคะทำไมต้องหลอกกันด้วยเป็นพระเป็นเจ้าผีหลอกเข้าใจค่ะแต่พระหลอกได้ยังไงคะ อาตมาหลอกอะไรโยม เอาก็หนูตะโกนถามหลวงพ่อวันนี้อะไรวันนี้อะไรโบกมืองี้55ใช่ไหมคะเปล่าอาตมาบอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่น เอางี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบทางด้านนี้แล้วพอจะมีศักยภาพ ก็ไม่ว่ากัน แต่คนที่ตัวเองมีเบี้ยน้อยหอยน้อยมีหลักสิบหลักร้อยแต่เล่นเป็นพัน ไม่น่าพูดถึงพี่สาวตัวเองเลย พอแล้วนะเราอ่ะเราเล่นเยอะนะเราอ่ะแล้วก็บ่นว่าเงินไม่พอใช้นะมันจะเดือดร้อนน้องนะไม่เอานะ เลิกได้เลิกแต่ถ้าเลิกไม่ได้ทำยังไงเลิกไม่ได้เอาปี๊บมาเลยครับเอาปี๊บมาเจาะรู แล้วเป็นเจ้ามือเองเลย งวดนี้คุณสมมติตกตัวเองเป็นคนเล่นซื้อไปเลย200เลข555เมื่อกี้ก็ได้784เมื่อกี้ก็ได้ซื้อไปเลยแล้วหยอดไปเลย200พอหวยออกปุ๊บไม่ถูกอย่าแตะต้องเงินนั้นเพราะไม่ใช่เงินคุณแล้วมันเป็นเงินของเจ้ามือ งวดต่อไปล้างแค้นเลยเท่าเลย400เลยซื้ออีกไม่ถูกไม่ถูกเอาไปในนั้นอีก ซื้อไปเลยครึ่งปียังไม่ถูกอีกก็อย่าไปแตะต้องเงินเฮ้ยถูก พอครึ่งปีผ่านไปงวดวันที่1เดือนกรกฎาคมถูก แล้วแต่คุณเลยคุณเอาเงินออกมาใช้ หรือคุณจะเก็บไว้เหมือนเดิมก็ได้ ถึงสิ้นปีลองเปิดดูครับ อาจจะเป็นหมื่นหรืออาจจะเป็นแสนก็ได้เลิกได้เลิกแต่ถ้าเลิกไม่ได้ เป็นเจ้ามือเองด้วยการเล่นเองแทงเองสรุปง่ายๆเก็บเงินนั่นแหละ อันเนี้ยคุณจะถูกหวยชัวร์ๆถูกทุกวันด้วยเก็บวันละ100ปีหนึ่งเท่าไหร่ 3,600 อุ้ยวันละ100เหรอ 36,500 บาทเห็นไหม โอ้ก็ไม่น้อยนะฟังเหมือนน้อยแต่ไม่น้อยครับ จ๋า ให้เลขหน่อย ได้ไหมเหรอ ถ้าให้แม่นเนี่ยมันก็จะไม่สบายใจนึกออกไหมพระเวลาให้หวยแม่นเนี่ยเจ้ามือก็จะมาใส่บาตรละแต่ไม่ใส่ด้วยอาหารนะแกล้ง ให้แม่นเกินไปแล้วนะ จะเดือดร้อนนะ โยมเดือดร้อนพระก็จะเดือดร้อนนะนึกออกไหมฮะ เขาก็ไม่ใช่ว่าจะเคารพพระ ทุกรูปพระยังอันตรายแล้วคิดดูอาจารย์สมปอง มันเล่นนะพุทธรูปผมก็เยอะนะยันเยินผมก็เยอะ แป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งรายการเราเริ่ม วันที่14เดือน5ปี68นะ14 05 68เป็นไงให้ทีอย่าไปให้2ตัว3ตัว6ตัวไปเลย14หาให้เจอ05 68หาได้ฝากพี่ใบหนึ่งด้วยนะ อุ้ยถูกก็ไปรับเงินสิครับ ไม่รออะไรล่ะครับมันเป็นการพนันอย่างอ่อนเพื่อป้องกันการพนันอย่างแข็ง
อาจารย์มีคนมาบอกว่าเสือดอกถ้าพระใบแม่นถ้าเขาซื้อเองสิมาบอกญาติโยมทำไม
อ๋อ ถ้าพระรู้แม้กระทั่งผมรู้หรือคนที่กำลังส่งเสียงอยู่เนี่ยผมจะไม่บอกว่าเขาคือคุณเคนโดเขาพูดออกไป ถ้าแม่นผมจะไปบอกคุณทำไม ผมก็ซื้อเองเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านจะไปเลยร่ำรวยไปเลยเขาไม่บอกหรอก แล้วทำไมบางทีบอกถูกเอ้าคนเรามันฟุกกันได้ แม้เวลาเด็กพูดอะไรออกมาอะบอกหน่อยหน่อย6 5 4 6 5 4หวยที่เข้า <laughs> เนี่ยอุตส่าห์รอบสองแล้วต้องมาแล้วนะ654เฮ้ย ท่านอาจารย์บางทีไหว้ลูกไหว้หลานตัวเองเลยนะเดี๋ยวว่าแต่ไหว้ลูกไหว้หลาน ถ้าหมูออกมาแล้วหน้าตาประหลาดประหลาดต้นกล้วยคล้ายพญานาคมะพร้าวคล้ายพญานาคเห็ดออกมาเป็นรูปนั้นรูปนี้เราก็ไหว้ อยู่แล้วอุตส่าห์ให้โชคให้ลาภเรา สะท้อนอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับบางทีอาจจะสะท้อนความเป็นอยู่ของประเทศนั้นๆว่า พอเราทำงานแล้วมันครองชีพไม่ได้ พยายามเขาบอกคนขยันแล้วจะรวยบางคนบอกอ๋องั้นแม่หนูรวยไปตั้งนานแล้วค่ะถ้าขยันแล้วจะรวย บางทีขยันมันก็ไม่ได้รวยนะคะอยู่ที่ว่าขยันทำอะไร ถ้าขยันเนี่ยทำไร่ทำนาที่ญี่ปุ่นรวยได้ปลูกเชอรี่ที่สวิตเซอร์แลนด์รวยได้ปลูกสตรอเบอรี่ที่เยอรมันเนี่ยรวยได้เขามีอะไรรองรับ แต่มา แปลกเหมือนกันทำไร่ทำนาประเทศไทยรวยไม่ได้ก็ไม่รู้นะติดอันดับ1ใน3ของโลกตลอดแข่งกับอินเดียแข่งกับเวียดนาม แต่แปลก จนแล้วจนอีกใครรวยใครรวย เจ้าของโรงสีก็ไม่รู้เหมือนกันอะทำนาไม่เป็นปลูกข้าวไม่เป็นเลยเอานิ้วไปจิกลงไปเนี่ยปลูกทีไรน่าจะตายอะ แต่ก็ ก็ร่ำก็รวย ระบบหรือเปล่ามันก็สะท้อนอะไรบางอย่างครับเราจะไม่ไปเรื่องนี้เกินไปเอานิดหน่อยเรื่องต่อไปดีกว่านะฮะ